Scope bug
หือ
ไฟฉาย bug ไฟฉายเฮ้ยเสียง
เสียงผม
เนี่ยเสียงเดินช้าๆใคร
ผมอยู่ข้างบน หายยังหยุดแล้วนะ
วิ่งนี่ใคร
ไม่ใช่
ไม่ใช่น่าจะ
เออ วิ่งมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ วิ่งละวิ่งละ
โอเค กำลังเดินลงไปนะ
ไป
สวย รีโหลดรอเลย เผื่อมีเพื่อนมาผมกำลังลงไป
มีอีกตัวนะมีอีกตัว
โอเค ระวังมันระเบิดแล้วกัน
เจ็บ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 หนัก
ผมไปผม เข้าเลย
ยังไม่ตาย
อาๆ
อุ้ย
เฮ้ยระเบิด
ว่าแล้ว
<chuckles> ไม่ได้ยินเสียงระเบิดอะ